แรงต่อ 3 วันรวด น้ำท่วมฉับพลัน ลมกระโชกแรง อัปเดตล่าสุด แนวโน้มฝน 10 วันข้างหน้า สวัสดีค่ะ วันพุธที่ 27 กันยายน 2566 มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ จากอิทธิพลของพายุดีเปรสชันที่เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามและอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง และเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นอกจากนี้อิทธิพลของร่องมรสุมกำลังปานกลางยังคงพาดผ่านในบริเวณประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นหอบนำความชื้นเข้าปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคใต้และอ่าวไทย จึงส่งผลทำให้ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาหลายพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวเกิดขึ้น บางพื้นที่อาจไม่มีฝนตกหนัก แต่มีฝนตกแบบต่อเนื่องยาวนานหลายชั่วโมงส่งผลทำให้เริ่มมีมวลน้ำสะสมโดยเฉพาะพื้นที่ชุมชนเมืองและพื้นที่ลุ่มหลายแห่งเริ่มมีน้ำท่วมขัง เมื่อกลับมาดูโมเดลต่อเนื่องในวันนี้จะเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยของเรายังคงได้รับอิทธิพลดังกล่าวจึงส่งผลทำให้บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ จะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่และมีฝนตกหนักมากบางแห่งซึ่งลักษณะอากาศรายภาคในวันนี้บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่สุโขทัยอุตรดิตถ์ตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียสลมแปรปรวนความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดนครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์อุณหภูมิสูงสุด 31 องศาเซลเซียสลมแปรปรวนความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิสูงสุด 32 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิสูงสุด 32 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนั้นในวันที่ 28-29 กันยายน 2566 หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเคลื่อนเข้าไปปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางตอนบน หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวออกจากบริเวณประเทศไทยเข้าไปปกคลุมบริเวณอ่าวมัตตบันตอนบนใกล้กับบริเวณประเทศเมียนมา ส่วนร่องมรสุมกำลังปานกลางยังคงพาดผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบน อีกทั้งลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังแรงพัดเสริมเติมความชื้นอย่างต่อเนื่อง ลักษณะดังกล่าวจึงยังคงส่งผลทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้มีฝนตกหนักหลายพื้นที่กับมีฝนตกหนักมากบางแห่ง โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศรายชื่อจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งมีดังนี้ วันที่ 28 กันยายน 2566 บริเวณภาคเหนือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด และอำนาจเจริญ ภาคกลางบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา และภูเก็ต วันที่ 29 กันยายน 2566 ภาคเหนือ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี และราชบุรี รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และระยอง ภาคใต้บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพร จึงขอเน้นย้ำให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากดังกล่าว ระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากที่อาจเกิดขึ้น โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขา ไกลทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ลุ่ม พื้นที่ริมแม่น้ำลำคลอง พื้นที่ชุมชนเมือง และพื้นที่น้ำท่วมเป็นประจำที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ อีกทั้งบางพื้นที่อาจมีฟ้าร้อง ฟ้าผ่า และลมกระโชกแรงร่วมด้วย ขอให้ทุกท่านหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง ในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังค่อนข้างแรงอย่างต่อเนื่องโดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองส่วนเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันและเวลาดังกล่าวเอาไว้ด้วยจากนั้นแนวโน้มลักษณะอากาศในช่วงวันที่ 30 กันยายน ถึง 6 ตุลาคม 2566 ร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยจะมีกำลังอ่อนลงลักษณะเช่นนี้จะส่งผลทำให้ในช่วงดังกล่าวภาพรวมบริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากในบริเวณที่แนวร่องมรสุมพาดผ่านและพื้นที่รับลมมรสุมสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังอ่อนลงตามไปด้วยโดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร จากแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าดังกล่าวจะเห็นได้ว่าอีก 3 วันต่อจากนี้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่และมีฝนตกหนักมากบางแห่งพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ที่ยังคงแห้งแล้งรอคอยฝนขอให้ได้รับฝนในชุดนี้ส่วนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากอย่างต่อเนื่องพร้อมทั้งขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามลักษณะอากาศอัปเดตพร้อมกับแอดมินนะคะหากมีปัจจัยอื่นใดใหม่ๆเข้ามาเสริมส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศในบริเวณประเทศไทยของเราแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบอย่างทันท่วงทีค่ะ ติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้ากันแล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ